ในเมืองใหญ่นายหน้าสำคัญมากนายหน้าเขาเก่งมากนะเขาเก่งเรื่องสินเชื่อด้วย เขารู้ด้วยว่าเคสนี้ต้องทำยังไงถ้าเราจะจ่ายเขาสามเปอร์เซ็นต์แล้วเราได้ขายบ้านเราโอเคเราบวกกำไรสามสิบให้เขาสามให้เขาเถอะถ้าคุณอยู่ในเมืองแนะนำแล้วก็เรื่องความสะอาดเข้ามานะคะพี่ตุ๋ยก็จะต้องจ้างคนตัดย่งตัดหญ้าอะไรไปหมดให้มันดูดีอยู่เสมออย่าปล่อยให้โทรมถ้าเข้ามาหมู่บ้านโทรมมันจะ ความรู้สึกแรกของเขามากไอ้กระส้มหกที่หกเนี่ยว่าเป็นหญ้าเลยค่ะตะไคร้เยอะอินนะคะหาตัดทิ้งได้ขางทาง หมู่บ้านอื่นเขาปลูกดอกสวยๆหมู่บ้านจะซีนปลูกตะไคร้หัวขา เพราะว่าเจ้าของที่ดินระบุปลูกแค่นี้เนี่ยว่าได้กินอ่ะปลูกตะไคร้มันเคยมันปลูกตะไคร้ตั้งแต่นี้มา แล้วมันก็จะเป็นตะไคร้หัวขา ขาดใบมะกรูดได้ละเสียวไปลงหมดเลย การตั้งราคาขายดูหน้านี้พอพอเลยนะคะไปดูหน้านี้สงสัยก็โทรมาถามโค้ชอีก เอาต้นทุนทั้งเบิดถนนหนทางไฟนั่นนี่โน่นภาษงภาษีบวกไปสามสิบนะคะ บวกไป ภาษงภาษีบวกแล้วเนี่ยเอาไว้สามสิบมูบ่เอาไว้อย่างเจ้าสิมีแนวส่งอีกเด้ ประมาณสองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านเจ้าสิมีแนวเก็บงานอยู่เนี่ย แล้วกำไรก็ถ้าทำแล้วต่ำกว่าสามสิบอย่าทำเลยไหนๆจะลาออกมาสามสิบอาจารย์มองว่าไม่เยอะ ไม่เยอะเพราะว่าที่น่ะเวลาเราซื้อที่นาคนซื้อแค่ อย่างขนาดจะซื้อขนาดเขาถมแล้วยังซื้อแค่ตารางวาละสองพันเราได้หมื่นหนึ่งเราได้ตั้งแปดพันแล้ว มันได้เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นน่ะจะไปบวกกำไรสามสิบนี่อาจารย์ว่าไม่ได้อาจารย์ว่าได้เยอะกว่านั้นเพราะว่าที่นี้ถ้างานหนึ่งอาจารย์ก็ได้ล้านหนึ่งใช่ไหมถ้ามีบ้านนะได้ล้านหนึ่งที่จะไปซื้อนะล้านหนึ่งอาจารย์ซื้อเขาแค่แสนเก้าเนาะถ้าตารางวาละพันเก้า ก็ได้แปดแสนค่าที่แต่ต้องยอมไปหาผู้ที่ยืมสินมาสร้างบ้าน ก็ยอมอ่ะแต่อันนี้เราก็พอมีทุนแล้วด้วยเราก็ พอจะทำได้ยิ่งคนที่มีเครดิตกู้ในระบบได้ดีๆทำขายได้หลังหนึ่งคือชีวิตหนึ่งปีให้คิดใจใหญ่ๆเลย ขายได้หนึ่งหลังคือชีวิตการทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันของคุณไก่ต้องไปนำเสนอวิชาการให้หัวหน้านั่นนี่โน่นเสียเทีละแปดพันหาพันพี่ก็เป็นนะคะ เด็กจบโทใหม่จะไฟแรงไหม ไฟแรง จบปอเอกมาแห่งบาปเป็นยังไง แต่อาจารย์นำเสนอเจอนอกต่างประเทศอาจารย์เลิศมากโอ้สุดยอด
ได้อะไรได้หน้า
ได้นา ได้นา โอเคนะคะจบแล้วการขาย สิ่งที่เจ้าใหญ่ๆทำไม่ได้ แต่เราทำได้นะคะคือทำแต่งขายไปทุกหลัง ใครขายได้มากกัน บ้านจัดสรรในเมืองโคราชเพชรร้อยหลังขายได้สามสิบหลังในหนึ่งปีแต่ทีนี้เนี่ยได้เก้าหลังนี่แหละปีหนึ่งขายแค่เจ็ดหลังนี่แหละ
อืม
คิดเป็นหกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ต้องพูดเรื่องกำไรเพราะเป็นที่ดินใหญ่ๆไม่ใช่หมอตุ้ยไม่ได้ซื้อที่ดิน ใครขายได้มากกว่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ไปมองเฉพาะที่ดินอยู่ในเมือง ที่เราต้องกระเบียดกระเสียนซื้อมันมันเกินกำลังไหม ชุมพวงยังไม่มี ทางภาคอย่างยังไม่มีพี่ไม้มีอ่านั่นมีแล้วอ่าพี่ไม้ก็แข่งยากแต่แต่ก็มีเพื่อนเฮียใจรักเนี่ยทำทีละหลังสองหลังไม่อยู่ได้กินนะเขาก็เขาก็ได้เยอะนะ อ่าเขาก็ทำทีละหลังแล้วเขาก็เขามีตังค์ด้วยเขาก็ไม่จัดสรรบอกมาไม่ทำคนเดียวทำเฮียไม่ที่ของเฮียทักแต่เขาไปเฮียไม่ทำเลย ทำต้องสร้างเสร็จทั้งหมดที่คุณแบ่ง และมารอขาย เรา เราเห็นเขาเวลาเขาโพสอะไรเนี่ยมันดูสวยงาม ลึกๆเขาเราไม่รู้หรอกว่าหนี้สินอะไรเท่าไหร่เราไม่รู้เราเราไม่รู้ แล้วก็เราเรามองเนาะว่าถ้าเงินไม่หนาจริงเราไปทำเจ็บตัว บอกคิด เราเอาโครงการสามห้าเจ็ดสิบของของธอสดีกว่า กับของออมสินออมสินคือเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้พวกเราจะขายไอ้ที่พี่ตุ๋ยเล่าเมื่อกี้เรื่องกู้กู้ซื้อที่จ้างปลูกสร้างนั่นเป็นเรื่องนึงที่จะดึงเงินมาเป็นทุนสร้างบ้านแต่ตอนนี้มันมีธนาคารออมสินและก็ธอสที่สนับสนุนผู้ประกอบการที่ไม่ใช่โครงการจัดสรรนั่นคือเรื่องจัดสรรเขาทำแบบนี้ แต่พี่ตุ๋ยมองก็ยังสูงอยู่ดีเอาทีละธนาคารเอาธอสก่อนธอสเนี่ยเฮียของบัวใหญ่ที่ให้อาจารย์ขายให้เนี่ยทำเข้าโครงการสามห้าเจ็ดสิบเข้าไปคุยเฮียต้องทำอะไรบ้าง ถนน ถนนที่ถูกต้องตามหลักมีการระบายน้ำถนนแกล้านกว่า ร้อยเมตรเท่าพี่ตุ๋ยถนนพี่ตุ๋ยร้อยเมตรเหมือนกันถนนพี่ตุ๋ยแสนสองกว่าเขาแสนสองระบายน้ำอีกสองหมื่นแสนสี่ถนนเฮียหนึ่งล้าน สมมติเฮียบัวใหญ่เนาะอ่าหนึ่งล้านเพราะเวลาคุณไปเข้าโครงการธอสเกณฑ์มันคล้ายๆจัดสรรแค่ไม่มีส่วนกลางและแค่ไม่ต้องสร้างเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ลูกต่างกันแค่นี้แต่มันเป็นอย่างนี้อ่าแต่มันให้เราทำไฟเข้ามาแบบจัดสรรทำถนนแบบจัดสรรแต่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องสร้างบ้านเสร็จทั้งหมดและพอเราเข้าร่วมกับเขาพอมีคนมากู้ซื้อที่เราแล้วเครดิตผ่านเขาจะให้เงินเรามาสร้าง สามห้าก็แลกได้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และต่อมาอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ต้องใช้เงินในการทำถนนทำไฟแต่พี่ตุ๋ยน่ะคือ ทำทีละหลังได้ถนนน่ะตอนที่ขายหลังมุมน่ะยังไม่ได้ทำถนนเลยขายได้แล้วหมายถึงแต่มันเป็นก้อนกรวดมาอยู่แล้วแต่พอรู้ว่าผ่านปุ๊บพี่ตุ๋ยถึงลงถนนแต่ไม่ใช่โครงการที่ยูจะไปเข้าเขาไม่ว่าออมสินเหลือเนี่ยยูต้องมีก่อน มีเหมือนจัดสรรแต่เพียงแค่ว่าไม่มีบ้านทั้งหมดมันก็ต้องใช้เงินก่อนส่วนหนึ่ง ถูกไหมคะมันมันก็ต้องใช้เงินก่อนส่วนหนึ่งและถนนเขาต้องมาตรฐานด้วยถนนแกน่ะล้านบอกเนี่ยหมดประมาณล้าน เนี่ยเนี่ยรู้ไหมที่เนี่ยไปดูตุ้ยหมดเท่าไหร่แสนสองเพราะฉันไม่ได้จัดสรรแล้วฉันไม่ได้ไปเข้าโครงการผู้ร่วมใครฉันทำของฉันแบบลูกทุ่งฉันทำขายทีละหลังระบบระบายก็แล้วแต่ฉันแล้วฉันก็ถามเทศบาลว่าจะให้ตุ้ยระบายไปไหนในเมื่อถ้าตุ้ยทำท่อออกไปข้างหน้าแล้วเทศบาลโนนแดงไม่มีระบบระบายข้างหน้า จะให้เจ้ฝังท่อไปทางไหนรู้ไหมว่าเฟสหนึ่งตุ้ยข้างหน้าตุ้ยฝังท่อสี่สิบเซนไว้เสร็จแล้วรู้ไหมว่าฝังเราก็อีที่นาท่านนี้ก็มาปิดฉันท่านนี้ก็ปิดบ่ให้น้ำคุณหมอไหลไปหน้าข่อย เอาแล้วแล้วที่เอาไปไหนมันก็อยู่นั่นแหละห้าสิบเมตรนั่นแหละที่เป็นบ้านดังนั้นที่ที่ทำออกไปเฟสแรกบ้านทุกหลังทำระบายออกไปเอาไปไหน ก็เอาไปแค่หน้าบ้านฉันนั้น แล้วบ้านชาวบ้านทุกหลังมีใครมีระบบระบายไหมบ้านชาวบ้านที่สร้างที่ไม่ได้สร้างขายไม่มี ศาสิรินนี่มีถังแซกบำบัดบำบัดอุจจาระเป็นของดีบำบัดเป็นของดีของดีออกไปซึมขนาดน้ำที่ซึมออกไปขี้ดินศาสิรินยังเป็นน้ำดีแต่ชาวบ้านคือถังส้วมใช่ไหมคะซึม เต็มน้ำฝนตกก็สูบออกบ้านศศิรินแต่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นอีอันข้างหลังศศิรินไม่ทำออกไปเลยบออันบำบัดแล้วก็บอซึมถังแซกบำบัดของเสียแล้วก็เป็นซึมก็คือถังส้วม จะเอาหนึ่งบ่อหรือสองบ่อแต่หลังนี้รู้สึกจะสองบ่ออันนี้เอามาจากน้ำใช้เป็นหนึ่งบ่ออันนี้เอาไปจากน้ำส้วมแล้วก็ไปซึมถ้าล้นก็สูบยังไม่ล้นแต่ศศิรินไม่ทำบ้าบอคอแตกเอาท่อระบายออกไปแต่ถ้าคุณไปเข้าโครงการคุณต้องทำ คอร์สหนึ่งเพิ่มไหม แต่คนมีต่างเห็นเหรียญในถนนลานมันก็เศร้าขายเห็นบ้านจัดสรรให้หมอตุ้ยให้ Coach Sasi ไปขายเจเอาที่ดินเท่าไรก็ได้ราคาแล้วแต่ที่ไหน อันนี้ก็เงียบๆไปคือว่าคนรวยไม่ได้เดือดร้อน กูชีวิตกูกูไม่ว่างแล้วกูจะไปขายให้มึงของกูกูก็จะแบ่งก็ดีแล้วก็บอกว่าเจ๊เจ๊มาฟังเรียนเรียนแล้วเจ๊อาจจะอยากขายเองเจ๊เท่าแล้วเจ๊ไปฟังแต่เจ๊ดูแล้วเขาคือคนรวยไม่ต้องเห็นหรอกเห็นเล่นๆไปไม่ต้องทำหรอกเพราะทำแกจะมาเดินบัญชีแบบฉันไหมล่ะเออแล้วที่เราให้ฟังเคสหลังนี้ อันนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดนะ ค้าขายรู้ไหมใบเสร็จย้อนหลังหกเดือนศศิรินต้องหาให้ ขายของอุปกรณ์ก่อสร้างศศิรินต้องไปบีบคอร้านวัสดุก่อสร้างประจำศศิรินว่าเฮ็ดให้เล่าแน่เขียนซื้อให้เล่าแน่ ต้องทำถามว่าคนรวยจะมาทำไหม บัญชีย้อนหลังหกเดือนคือต้องมานั่งเขียนรายรับรายจ่ายเอาใบเสร็จให้สอดคล้องกับรายรับรายจ่ายให้สอดคล้องกับ statement มันต้องใช้สมองพอสมควรเลยสักสิมาเฮ็ดบอกไม่ทำถ้าเขามีหนี้แปลงไหนล่ะแปลงนี้มีหนี้สามหมื่นสี่หมื่น เจ๊กจะมาใช้หนี้ให้เขาไหมใช้หนี้ไม่เอาเดี๋ยวลึกกลัวว่าจ้างจะไม่เอาโฉนดไปค้ำมันจะไปใช้หนี้ให้เจ๊กไม่มีทางเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ศศิรินคิดว่า เจ้าใหญ่ไม่ทำแบบศศิรินไม่มีใครทำคือเราทำเราจนเราจำเป็นมันต้องเฮ็ดมันต้องเอาทุกอย่างถ้าสิไปล่อขายแบบรวยๆมึงก็มึงก็ขายแบบรวยๆก็เหมือนที่สร้างอยู่ที่โนนแดงเห็นเรียกอยู่ตรงสสบสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเป็นอาคารพาณิชย์ สามแถวคนนั้นแถวนึงแล้วเรามีข้างในอีกเนี่ยอีกแถวนึงสิบสิบกว่าหลังแล้วก็มีบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังแล้วก็แบ่งเป็นล็อกไว้ขายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมีเงินอย่างเดียวไม่ได้จะทำได้มีเงินอย่างเดียวอาจจะทำได้แต่ขายไม่ได้ มันมีกำลังภายในอีกตั้งเยอะแยะมากมายที่ ดิฉันคิดว่าเจ้าใหญ่เขา ทำยากทำไม่ได้แต่เราทำเฮ็ดเบิร์ดนี่ศศิรินเฮ็ดเบิร์ดนี่ จ่ายหนี้ให้เป็นแสนศศิรินก็จ่าย ทำไมก็บ้านหลังนึงกำไรแปดแสนจ่ายเขาแสนหนึ่งมันเป็นอะไร ซื้อหุ้นหรือซื้อเหรียญขาดทุนไปสองแสนหาอยู่เนี่ยยังปวดหัวอยู่เนี่ยก็ยังก็ยังทำเลยทำไมจะทำไม่ได้ต้องทำนะคะเราต้องทำเพราะเราเราไม่มีตังค์แบบเจ้าใหญ่เทคนิคเขาฉลามอย่าลืม โพสไปเลยเฟซไหนเฟซไหนโพสไปเลย TikTok โฆษณาขายอยู่นี้ TikTok เข้าบ้านเรายังไม่ได้ทำ TikTok กันอีกเลย อีนั่งบีก็พี่ไอสติ๊กนะ ขายกาแฟ เขาดังมาจากอะไร อีมินี่ไอจังเขาเบิร์มันมาสั่น ไอ้อย่างก็ อะไรที่เขาก็จะเริ่มมาจากเรื่องขำๆเลยครอบครัวเดี๋ยวนี้เด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่งรวยเยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้เด็กเรียนหนังสือไม่เก่งรู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กเรียนไม่ได้จำเป็น โอเคแหละถ้าลูกเรามันจะเก่งถึงระดับนู้นโอเคมันก็จะต้องรวยของมันแบบระดับนู้นแต่เดี๋ยวนี้มันมีคนระดับเนี้ยที่เขารวย อี บี ไอ สติ๊กอีนั่งโรดเบิ้งมันเบิ้งมือสติ๊กชอบเบิ้งเบิ้งมันเบิ้งมือมันหยอกกันบางทีมันเหมือนเอาความพิการมาขายแต่มันก็ขำดีอีนั่งโรดมันพิการ แต่มันก็ขำดีมันก็ดูรักกันดีนะมันดูแลน้องดีอะไรเออมันก็เทคนิคเขาฉลาดเราไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม TikTok แต่เราโตได้ เอาบ้านเราลง TikTok TikTok นะคะ step ห้าคัดลูกค้าอย่างไรอันนี้โอ้ แถมได้เงินทอนอันนี้แหละยากด้วยนะคะยากกว่าการขายก็เรื่องพวกนี้แหละ สิ่ง